เมื่อธุดงค์เข้าเขตประเทศกัมพูชาพบกับครูบาอาจารย์ศึกษาสรรพวิชาทั้งคาถาเมตตามหาเสน่ห์กำบังภัย นะแล้วก็คุ้มครองแคล้วคลาด นะในเรื่องของนะ ของมีคมต่างๆนะครับนะเขี้ยวเสือเขี้ยวช้าง หุงสีผึ้ง กันยาเบื่อคุณใส รดน้ำมนต์ แล้วก็ทำตะกรุด ดินน้ำลมไฟ มีเรื่องราวของกลุ่มโจรในประเทศกัมพูชาที่มีวิชาอาคมแก่กล้าออกปล้นสะดม จนทางการกัมพูชาต้องมาขอร้องให้หลวงปู่หงช่วยจับกุม จนกระทั่งกลุ่มโจรนี้กว่า50คนต่างก็ขอหลวงปู่หงเป็นศิษยานุศิษย์ร่วมเดินรอยตามพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลก มีทั้งลูกระเบิดลูกปืนใหญ่ตกในพื้นที่ที่หลวงปู่หงอยู่กับชาวบ้านในหมู่บ้าน นะ ระเบิดกับไม่ระเบิดนะครับจนให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ท่านมีการปกครองคณะสงฆ์นะครับณปี 2516 เนี่ยเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์แต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดเพชรบุรี ปีพ.ศ. 2519 ฮะ รับตาตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งมน ปีพ.ศ. 2525 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพ.ศ. 2542 เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลทุ่งมนนะ ลำดับสมณศักดิ์ปีพ.ศ. 2523 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครู สัญญาบัตรชั้นตรีในราชทินนามพระครูปราสาทพรหมคุณ ปีพ.ศ. 2535 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามเดิม หลวงปู่หงท่านได้สร้างคุณูปการให้กับสังคมมากมาย โดยเฉพาะด้านสังคมสงเคราะห์ ท่านบริจาคทรัพย์สร้างสถานีอนามัยและสถานเลี้ยงเด็ก รวมทั้งมอบเงินช่วยเหลือโรงเรียน ปรับปรุงสถานีตำรวจ จัดตั้งมูลนิธิหลวงปู่หงพรหมปัญโย บริจาคเพื่อขุดแหล่งน้ำบ่อน้ำและฝายกั้นน้ำ ด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหลวงปู่หงบริจาคเงินเพื่ออนุรักษ์ป่าปลูกป่า เสริมสร้างป่าชุมชนบริจาคเงินและตั้งกองทุนเพื่อซื้อและไถ่ชีวิตสัตว์ ท่านเน้นนะครับ ท่านเน้นในเรื่องการรักษาผืนป่าฮะแล้วก็ชีวิตสัตว์ ปีพ.ศ. 2535 ท่านได้รับพระราชนะท่านได้รับโล่รางวัลชนะเลิศด้านสิ่งแวดล้อมนะครับปีพ.ศ.
2536ฮะรับรางวัลชนะเลิศวัดพัฒนาตัวอย่าง ปีพ.ศ. 2537 รับรางวัลชนะเลิศด้านบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและรับพระราชทานเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงช่วงเช้าของวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2557 หลวงปู่หงท่านมรณภาพด้วยโรคชราที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กรุงเทพสิริอายุ 97 ปีพรรษา 77 สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือหลวงปู่หงท่านเกิดวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2460 ตรงกับวันมรณภาพคือ 5 มีนา 2557 นะท่านเกิดวันที่ 5 มีนา แล้วก็มรณภาพวันที่ 5 มีนา นะคือเกิด 5 มรณภาพ 5 แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะปีพ.ศ.เนี่ยก็มี 5 นะครับนะเพราะว่าท่านมรณภาพ 2557 หลวงปู่หงเป็นพระเปี่ยมล้นด้วยเมตตามหาบารมีแม้แต่แก้วใส่นมใบเดียว ที่ท่านใช้ฉันทุกวันก็นำมาให้ นะสุนัขและแมวภายในสุสานฉันด้วย โดยไม่เคยรังเกียจแบ่งชั้นวรรณะ อีกทั้งเมตตาสงเคราะห์ช่วยเหลือลูกศิษย์เสมอเหมือนทุกคนอันนี้คล้ายหลวงพ่อพัด นะหลวงพ่อพัดเนี่ยเช่นเดียวกันนะหลวงพ่อพัดเนี่ยคล้ายหลวงปู่หงตรงนี้ที่ท่านเมตตาสุนัขและแมว รู้ไหมว่าท่านฉันไปเนี่ย สุนัขและแมวต้องได้ฉันด้วยนะ นี่นะหลวง ปู่หงนะลักษณะคล้ายกับหลวงพ่อพัดตรงนี้ด้วยนะด้วยความเมตตา เขาบอกว่าเมื่อครั้งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองยังดำรงขันอยู่เนี่ยยังออกปากชมหลวงปู่หง เมื่อลูกศิษย์ถามว่า ยังมีพระอาจารย์องค์ใดที่มีวิชาอาคมแก่กล้าพอจะเป็นที่พึ่งอีกหรือไม่ หลวงปู่ทิมท่านบอกว่ามีอยู่องค์หนึ่งชื่อพระหงส์ ก็หมายถึงหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ลงตะกรุดได้ไม่แพ้ข้าท่านบอกอย่างนั้นนะฮะนี่หลวงปู่ทิม ในด้านวัตถุมงคลท่านอนุญาตให้จัดสร้างและอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้หลายรุ่นหลายรูปแบบทั้งที่ออกในนามของวัดเพชรบุรีและวัดอื่นๆขอจัดสร้างโดยวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกล้วนแล้วแต่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ท่านมีบุญญาบารมีมากเป็นที่เคารพบูชาเป็นที่พึ่งของบรรดาศิษยานุศิษย์ และประชาชนทั่วไป ประเทศเพื่อนบ้าน ก็ยังศรัทธาเคยมีผู้สัมผัส และจับพลังจิตได้ลองสัมผัสพลังจิตวัตถุมงคลของหลวงปู่หลายท่านบอกว่ามีพลังจิตสูงมาก รูปนะเหรียญ รุ่นแรกฉลองอายุ 80 ปีสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2541 ด้านหลังมี 3 แบบนะครับก็มีหลังยันครูหลังพระแม่โพธิ์ศพหลังพระแม่ธรณีอันนี้เขาบอกว่าพบน้อยนะครับเหรียญยุคต้นมีประสบการณ์หลวงปู่หงษ์ได้เลิกพิธีมหาพุทธาภิเษกนะประจุพระคาถาและประจุธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเข้าสู่วัตถุมงคลเพื่อความสมบูรณ์ตามประเพณีและความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังถูกต้องพระเครื่องหลวงปู่หงษ์มีพุทธคุณ นะไม่ว่าจะแคล้วคลาด นะเมตตามหา นิยมโชคลาภนะผู้ที่นำไปนะบูชาแล้วต่างมีประสบการณ์นะเป็นที่เล่าขานกันนะครับ รายการดังๆเนี่ยนะ ไปทำรายการกันบ่อยนะคุณมดดำ ก็เคยไปทำรายการหลวงปู่หงษ์นะไปย้อนดูกันได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมไล่เรียงมาเรื่องของประวัติอะไรต่างๆ ท่านจะเชื่อหรือยังว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่ทำให้ หลวงปู่หงษ์มีชื่อเสียง ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่ทำให้วัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์มีกระแสอยู่ในปัจจุบัน และไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง จะเนรมิต ให้วัตถุมงคลได้รับความนิยม โดยเฉพาะนะเกจิที่เขาบอกว่า เขานะบางคนบอกว่านะเขาเป็นคนนะจุดกระแส หรือเป็นคนปั้น นั้นผมบอกว่าทุกอย่างนะมีพื้น นะทุกอย่างมีพื้นมีความเป็นมาอะไรต่างๆผมพูดอย่างนี้ว่ารอบได้จังหวะมานะหลวงปู่หงษ์รอบได้จังหวะมานะครับ แต่บางคนบอกว่ามาเดี๋ยวก็ไปไม่มีอะไรยั่งยืนฮะ ไม่มีอะไรยั่งยืนครับนะมาเดี๋ยวก็ไปฮะ แต่ นะครับการมาเนี่ยมันเหมือนกับการฟูฮะ นะมันเหมือนกับการฟูแต่เอาเข้าจริงหลวงปู่หงษ์ท่านไม่ได้ฟูนะครับ ท่านมีการเล่นหากันอยู่แล้วนะครับนะเป็นแบบพื้นๆเขาเล่นหากันอยู่แล้วครับชาวต่างประเทศมาก็เช่าหาคือไปแต่ตอนนี้มันฟูฮะ นะมันฟูแล้วหลายคนบอกว่า นะโอ้ยเดี๋ยวก็ไปใช่ครับนะของอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เป็นปกติมันฟูนี่หมายถึงว่ามันไม่ปกตินะปกติคือมันมาแฟบแล้วอยู่ตามปกตินะอันนั้นแหละคือปกติแต่ตอนนี้มันฟูนั้นท่านไม่ต้องบอกหรอกครับว่า นะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ล่วงเดี๋ยวก็หล่นมันเป็นเรื่องปกติฮะ เป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่ถึงกับว่าเขาไม่เล่นกันเลยนะครับไม่ใช่เอามาปั่นปั่นปั่นแล้วพอถึงวันหนึ่งเขาไม่ได้เล่นกันเลยเขาเล่นกันอยู่ครับ นะเขาเล่นกันอยู่นะครับนะเล่นกันอยู่ นั้นท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับบอกว่า ผมบอกท่านไม่มีอะไรหรอกครับที่จะไม่ลง ไม่มีอะไรขึ้นไปแบบตลอด